สวัสดีครับ ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ หลังจากที่ครอบไกใส่ไม่ได้นะครับ ทั้งตัวเก่าและก็ตัวใหม่นะครับ ที่ ส่งลูกค้าส่งมาอัปเดตชุดบนนะครับ เพราะว่ามันเป็นปืนรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่าก็จะเป็นขาสั้นแบบนี้นะครับ พอรุ่นปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นขายาวขาหน้ายาวอย่างนี้นะฮะ ปรากฏว่ามันใส่ไม่ได้นะครับ คลิปที่ ก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ลงให้ดูนะครับ เราก็ทำตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ เขาเรียกอะไรเนี่ย ไอฐานยึดของ ตัว ครอบไกนี่นะครับ ก็ เข้าไปที่ AP Shop นะครับ รบกวนให้เขาสล็อตตรงนี้ให้นะครับ AP Shop นะครับ ช่างแอปนะครับ ก็ให้พี่นายเขาทำให้นะครับ ก็สล็อตตรงนี้มานะครับ เพื่อที่จะปิดรูที่มันโบไปนะครับ ก็คือลักษณะขาไกพวกนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งมีการแก้ไขแบบเนี้ย มันก็สามารถซ่อมได้แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ซ่อมได้นะครับ มันก็ต้องอาจจะยาวขึ้นหรืออะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะหดเล็กลงไม่ได้ เพราะว่าตัวร่องตรงนี้นะครับ เราขุดเพื่อที่จะฝังขาตรงครอบไกไปนะครับ นี่นะ มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ เราก็ เชื่อมนะครับ หาตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เชื่อมเข้าไป นะครับ ก็จะได้ขาไกที่เหมาะสมนะครับ